ด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 7 นะคะก็จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเป็นทีม และทักษะด้านดิจิทัล รองรับการทำงานด้านสื่อสารยุคใหม่ค่ะ นายทองทศมหามนตรีผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 7 เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมกับกล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะ ด้านการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ในการสื่อสารทุกมิติ ทั้งการสร้างแบรนด์ การสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ตลอดจนการคิดคอนเทนต์ และการเปิดประเด็นใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การสื่อสารในยุคปัจจุบัน ภายใต้โครงการมีบรรยายเชิงปฏิบัติการ Google AI Studio เพื่อเพิ่มทักษะด้านการผลิตสื่อดิจิทัล โดยนายคณากรประกอบชัยชนะ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระยอง และการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการสร้างทีมไลฟ์สตรีมมิ่งอย่างมืออาชีพ โดยนายพันพงศ์สวัสดิถาวร ผู้อำนวยการ Public Studio นอกจากนี้ยังได้จัดเวทีเสวนาในหัวข้อเล่าสู่กันฟัง เรื่องหลังบ้าน ประสานคนประสานงาน โดยวิทยากร4ท่านที่มีประสบการณ์ยาวนานจากสายงานด้านโทรทัศน์ และวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดแนวคิด วิธีการแก้ไขปัญหา และการทำงานภายใต้ข้อจำกัดและแรงกดดัน ที่ผ่านมาได้ด้วยความร่วมมือ และความสามัคคีของบุคลากรทุกฝ่าย โครงการนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 7 ในการสร้างบุคลากรที่มีความพร้อมทั้งด้านทักษะดิจิทัล และการทำงานเป็นทีม เพื่อรองรับความท้าทายในการสื่อสารสาธารณะในอนาคต